อบอะไรก็หามาให้ ซึ่งไม่เหมือนคนอื่นนั้น ขาดแม่แล้วเรา ไม่มีใครทดแทน หมดแล้วหมดเลย หาแทนไม่ได้นั้นตอนนี้ใครยังมีแม่อยู่ก็ดูแลซะ นะโชคดีแต่ถ้าใครไม่มีแม่แล้ว ไม่มีอะไรช่วยเราได้ ธรรมะช่วยได้นิดหน่อย อะไรมันช่วยเยียวยาจิตใจเราได้เวลา ต้องใช้เวลา จิตใจถึงจะฟื้นมาเป็นเหมือนเดิมใช้เวลานะนั้นคนไหนที่เพิ่งเสียแม่ไปจะเข้าใจเลยโอ้โห มันแรงมากหักโป๊ะ เลยหักโป๊ะ นอนไม่หลับ กินไม่ได้ ไม่อยากทำอะไรเลยไม่มีอะไรมา เป็นแรงบันดาลใจเลย นะ ไม่มีอะไรที่จะมา เป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากทำนู่นอยากทำนี่ เราต้องสร้างด้วยตนเองแล้ว ถ้าไม่มีแม่ดังนั้นวันนี้ วันมาฆบูชาจึงเป็นวันกตัญญูด้วย กตัญญูต่อพระศาสนากตัญญูต่อ บุพการีคือพ่อคือแม่เราดังนั้นวันนี้ญาติโยมก็มาแสดงความกตัญญูต่อพระรัตนตรัยต่อพระพุทธต่อพระธรรมพระสงฆ์มาล้อมระลึกถึงดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาแล้วก็ขอสมมุติยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้